น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับอย่าหวานมาก น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งอย่าหวานมาก มะนาวเยอะๆเปรี้ยวๆน้ำปลานี่ใช่ไหม น้ำปลานิดหน่อยพอ
อ่าสวัสดีคุณผู้ชม
ปลานิดหน่อย ใส่ขนมจีนนิดนึง
ตอนนี้คุณนวัดโชว์ฝีมืออยู่
นี่ แล้วก็ใส่เส้นนิดเดียว ถ้วยหน่อยครับ
เอาหนูดิมาชิม
ไม่ต้องชิมเลยเป๊ะมาก
โอ้โห พี่วัดค่ะใช้ปลาร้าอะไรคะเนี่ย
ยี่ห้อเดียวที่กินได้
นั่นก็คือ
ในท้องตลาดปลาร้าอิงฟ้า
นู่นนู่นนู่น
เออถ้าอิงฝาก็กินไม่ได้
กินผ่านกินไม่ได้นะจ๊ะ
นะฮะอิงน้ำก็กินไม่ได้ต้องอิงฟ้าเท่านั้นนะฮะ
เป็นปลาร้ายี่ห้อที่ส่งออกไปนอกประเทศได้ด้วย
ใช่
ก็ขอบอกว่าฉ่ำ นะเมื่อกี้ได้ชิมแล้วด้วยค่ะพี่แชมป์อร่อยมาก
เสร็จเรียบร้อย
อันนี้พี่วัดทำเป็นตำอะไรคะ
ตำซั่วมีช้อนไหม
ค่ะ
ช้อนเดียวพอ
ทีน่าชาลอต้
โอ ย
อืม
อือ
อืม
อร่อยมาก
อ่าต้องรีบมาเลยนะครับ
ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ต้องรีบมาเลยนะครับงาน
อร่อยอร่อย
ปลาร้าเราไม่ต้องใส่ผงชูรส
มิสแกรนด์ X เสียงอีสาน
อืม
ไม่จำเป็น
อืม อร่อยมาก
จริงไหมคะพี่นวัดลองตำให้หนูสักครู่
อร่อยจริงว่ะ
ไม่ได้หิวเลย
ไม่ได้หิวเลย
โอ้พี่นวัดแซ่บเลย
อืม
อืม
แซ่บเลยน้ำลายไหลแล้วค่ะขอสักหนึ่ง
อืออร่อย
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงรสมาแล้วด้วยนะคะ
ดูดีพี่ว่าไหม
อร่อยมาก
ดูดีเปิดกินยกเลยไหม ยกยกเลย กระดกเลยนะ
เป็นแน่ค่ะ เป็นแน่เลยเป็นไตเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะก็ขอบอกว่าอร่อยมาก
เอาส้มตำนางฟ้าสักหนึ่งไหม
อันนี้พูดจริงๆไม่ได้อวยแบบเป็นคนที่ชอบกินปลาร้ามากชอบกินส้มตำ
อ้าว
ใช่
ปลาร้าแล้วก็ไปกินส้มตำมาหลายที่แล้วแล้วก็ที่เนี่ยอร่อยมาก
เราลองมาหมดแล้วปลาร้าใช่ไหมดูดี
ใช่ปลาร้า
ทั้งต้มสุกทั้งต้มดิบ
บอกเลยกินแล้วสดชื่นมาก
ใช่
ใส่มะนาวสดๆนะ
อืม
ถ้าหนูดีกินก็สดชื่นค่ะ
ปังมาก
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแอดมินปักลิงก์กลุ่มปิดให้นะครับเดี๋ยวแอดมินปักลิงก์ให้สองเก้าเก้าเข้ามาดูได้เลยนะครับ
กินปากนี่สดชื่นมากเลย
อืม
ตอนนี้ใกล้เข้าใกล้เริ่มงานแล้วเดี๋ยวประตูจะเปิดตอนสี่โมงอ้าวเชิญชวนคนมาเที่ยวงานหน่อย
อร่อยอร่อยอร่อย อ๋อ
อู้
โอ้โหน่าสดมากเลยอะ
ก็อยากจะเชิญเชิญทุกคนนะ
หออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาร่วมงาน
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะอืมวันนี้
เพราะว่ารอบนี้มีอะไรพิเศษพิเศษอยู่
เรามีมีพิเศษก็คือจากเดิมนะคะเราจะเปลี่ยนมาเป็น เอ่อเสียงอีสานก็คือวงของแม่นกน้อยนั่นเองค่ะเป็นวงหมอลำที่มีชื่อเสียงอีกวงหนึ่งเลยนะคะอยากจะเชิญ
แมนแล้ว
ใช่
ชวนทุกคนมาค่ะแล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพร
โอ้ my god เสียอีกไหม
ส์ มากมาย
เออ
อยากจะบอกว่า ข้าวของที่ขายอยู่ในงานนี้นะคะ อร่อยฉ่ำสะบัดทุกร้าน
อ่าค่าเข้าเท่าไหร่
สองร้อยบาท
สองร้อยบา ท
ตอนนี้มาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวประตูเราเปิดประมาณสี่โมงแล้วเข้า
ใช่จะเปิด
นี่
มา
แล้ว
อันนี้มีคนมายืนรอต่อคิวเต็มไป่หมดช้าหมดอดนะคะ
ทานอากิน ใช ใช่แล้ว
อดเลย
อ่าถ้าเกิดใครบอกว่าไม่สะดวกมามี
ช้าอดเลย มีลิงก์ให้ด้านล่างจิ้มเข้า
มีลิงก์นะคะจิ้ม จิ้ม
จิ้ม <laughs> จิ้ม
จิ้มเข้าไปเลย
ไม่จิ้ม
จิ้มเข้าไปเลย บัตรราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า
จิ้ม
บาท ได้ชมอะไรฟรีด้วยค่ะพี่แชมป์
พรุ่งนี้ชม Grand Fan Meet ฟรีนะครับของภาคกลางด้วยสองเก้าเก้าลิงก์ด้านล่างลิงก์ด้านล่างปักได้เลย
โอ้โหดูฉ่ำๆเลยแล้วดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้
แชมป์
ได้ด้วยแล้วจะบอกว่าวิธีการจ่ายเงินนี่ง่ายมากมัน
เลย เออ
ยังไง
เออ
ยังไง มันจ่ายเงิน
ก็คลิกไปเลยค่ะ
มันแบบมันตัดบัตรก็ได
อ่า
้
เออ
แต่อีก
มัน เอ่อ True Money ก็ได
เอ้ อ
อะไรอีก
หรือว่ามันจะเออมันจะแบบตัดยอดกับโทรศัพท์ก็ได
wallet อ่า
อะไรอีก
้ wallet ก็ได
อะไร
้
เออ
อีก
โอ้โห เยอะแยะมากมายจิ้มเข้าไปเลยค่ะ
อ่า
แล้วไปดูเอาเองว่าอยากจ่ายแบบไหน หรือว่าจะให้พี่ณวัฒน์จ่ายให้
เออ
คนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหิวเลย
ดูนะคะ ค่อนข้างที่
เออ
ไม่ว่างไม่
จะหิว
หิวแล้ว
ว่าง
เลย วันนี้พี่วัดรับบท
หนึ่ง
ออฟเดียว
พ่อค้าส้มตำ มะนาวที่ใช้เป็นมะนาวสดนะคะ
อร่อยไหมครับ อันนี้ คุณนวัดทำให้ด้วยนะครับเมนูส้มตำต้องใช้เป็นนี่เลย
ตำซั่ว
ปลาร้าตาอิงฟ้า by Miss Grand แซ่บ
ไม่หวานนะ
ขวดเดียวเอาอยู่นี่เขากินใหญ่เลยนะเอามาเป็นส้มตำก็ได้เป็นยำก็ดีแบบที่ชาลอตกินเป็นยำนี่เลยยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับอร่อยมาก เผ็ดด้วย อ้าวทุกคนใครอยากมางานมาได้เลยนะครับเดี๋ยวประตูเปิดแล้วตอนสี่โมงบัตรสองร้อยนะครับโชว์เริ่มหนึ่งทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนครึ่ง นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ด้วยด้านล่างสองเก้าเก้า
ตามมา
อ้าวจานจานจาน
เอานึกว่าหนูจะใส่จานหนู
ฮัลโหลมาริมา
ทุกคนมารอหน้าบูธส้มตำเพราะอะไรคะเพราะทุกคนอยากกินน้ำปลาร้า
คนนี้มาถึงหิวเลย
น้ำปลาร้ารสจริงทุกคน ดู มาแล้วหนึ่งส้มตำ
เอ อ
บายพี่ณวัฒน์
อุ้ย
อยากกินอ่ะ อยากทำเองอ่ะ
อืมไม่ต้องกินนี่เลย
เออ ค่อนข้างที่จะกลัวนะ
ไฟบังคับ
อ่ะไม่หวาน
อ่ามาแล้วเรียบร้อยนี่
โอ้ my god
เตรียมแซบ
ปลาร้านัวๆ
เอาทุกคนครับ
เอาล่ะร้านเขาเริ่มจะ
อย่าลืมมางานกันสองเก้าเก้า
ปลาร้า
เอาเติม
ฐานะเขาเริ่มแย่นะ
เออ
คนอาจจะไม่ชอบนะรสชาติพี่
ทำไมมันเปรี้ยวอย่างเงี้ย
อ้าวก็เปรี้ยวไงจะได้สดชื่น พี่กินเปรี้ยว เปรี้ยวไปปะ
ไม่น่าไม่รู้
ฮะ
ไม่เลยค่ะ ไม่เปรี้ยวเลย
ทำไมตาปิดเหรอเผ็ดเหรอเผ็ดจนตาปิดเลยเหรอ อร่อย
ไม่เปรี้ยวจริงๆค่ะ
เปรี้ยวเหรอ
อืม
เอามาเอาเอามามาเอามาเทรวมไหม
นะคะได้ค่ะ อร่อย อร่อย
อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยใส่หมูยอด้วย
ใส่ด้วยเหรอ ที่ทำให้ดู
ตำหมูยอไง
แก แก
อ้าวทุกคนครับกดลิงก์ด้านล่างเร็วกดลิงก์ด้านล่างสองเก้าเก้านะครับไปดูแบบออนไลน์ได้เผื่อบางท่านบอกว่ามาทางหน้างานนะครับแล้วก็สามารถไปดูออนไลน์ด้วยใช่ไหมหนูดี
ใช่ค่ะพี่แชมป์ค่ะ วันนี้มากันเต็มเลยมิสโกมิสแกรน
เออ
ไม่แน่นะคะ อาจจะเจอ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยก็เป็นได้เออ
โอ้โหแน่นเดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้โหช่ำ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เรามีหลายอีเวนต์มาก
ทำพรุ่งนี้หลายอีเวนต์แต่จะบอกว่าสนุกทุกอีเวนต์นะ
อ่า
แต่ว่าอีเวนต์ที่มันคุ้มที่สุดก็คืออีเวนต์นี้ถ้าซื้อบัตร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราได้ดูออนไลน์ฟรีไปเลยนะคะ meeting
ก็ดูออนไลน์ ใช่ดูย้อนหลังได้ด้วยหรือว่าถ้าเกิดมางานก็สองร้อยบาทนะครับ
ทุกคนช่วยกันเอ็ดหน่อยค่ะเดี๋ยวก็เจ็บท้องเนาะ
เออ เออ
แฟนคลับมารอแล้วอ่ะ
มีแฟนๆมารอแล้วด้านหน้านะครับ
แฟนคลับที่ดูไลฟ์อยู่นะ
กดลิงก์แล้วมันแล้วแต่เครือข่ายครับบางเครือข่ายจะมีค่าบริการนะครับ
ถ้าไม่ซื้อปลาร้ากลับไปนะ เขาจะขายของ
ฮะ
จะขายของ
อ่าขายเลยอ่ะ
บอกว่าแฟนคลับที่มาใช่ไหม ถ้าไม่ซื้อแบบเอาปลาร้ากลับไปคนละขวดสองขวดเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ให้เข้าแล้ว
เออ
ตั๋วไม่ตั๋วเราไม่ใช่เป็นบัตรนะนะเป็นขวดปลาร้า
เป็นปัญหา
หนูเหรอ ของอะไรอ่ะ โทรศัพท์อยู่นู่น
เอามา get high get high ยกเอวเบาบะ
เออวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
วันนี้มีสะใภ้เจ้าค่ะใช่
เออ
หรือว่าจะเป็นสไปเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินโอ้โหแบบว่าด้านบนเวทีมีฉ่ำด้วยนะ
หอ ทาง
เอ
ฉ่ำไหมพี่แชมป์ว่าฉ่ำไหม
อไข่สวยนะวันนี้
วันนี้เซอร์ไพรส์
เออไข่สวย
มานี่ค่ะพี่แชมป์จะพาไปดูอะไรบางอย่าง
ว่า อะไร นี่
วันนี้นะคะเรามีบูธขนม้ค่ะ
โอ นี่บูธของ
นี่ ใช่
มามีคุณเอเลซ่า
ของมามี
เห็นหรือยัง
นี่
เห็นหรือยัง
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 นี่
เห็นมีมี เอ็น เอฟ ที เป็นของตัวเองยัง
นี่
หมูทอดค่ะข้าวเหนียวหมูทอดมาให้ดู
นี่ครับผม ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ
นี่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 
รูปมิสแกรนด์ปีไหน
อันนี้นี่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 
นี่โหแน่นมากเลย
เมื่อกี้น้องมาลัย
เลิศป่ะ
มันนี้
กินแล้วน้องมาลัยบอกว่า หมูฉ่ำมาก
หมูฉ่ำนี่มีชากาแฟโกโก้นะคะ
เออ ครับผม
เค้กโรนะคะ เค้กกอดองเบลอนะคะหมู
อ่า โอ้
ข้าวขนมปังหมูหยอง
อันนี้น่ากินจังเลยครับมามี
อร่อยเป็นพิเศษ แล้วก็อันนี้เป็นช็อกลาวา
นี่ ช็อกลาวาด้วยเขาบอกว่าแน่น
ก็ขอบอกว่า
ไฮไลท์ไฮไลท์คือเห็นหรือยังสติกเกอร์หมีอ่ะ
อ่า
นี่
หนูเห็นหรือยัง
นี่
หวานหวาน
แล้วก็จะได้กินขนมโกดอมเบลอในราคาเจ็ดแปดสิบบาท
เออ
โอ้โหจากกระดองเบอร์
นั่นไงเออ
ใช่
จริงๆถ้าเกิดเราไปกินที่ที่ภัตตาคารก็คือแบบ
นั่นไง เป็น
แพงม
แพง
ร้อย
ากอาจจะตายเป็นแบบ
ทำ ราคาสูงแต่ว่าเนี้ยราคาแบบจับต้องได้
จับต้องได้ถูกต้อง
อืม
นี่นะครับมาได้เลยมาอุดหนุนกันได้ที่บูธของมัมมี่เทเรซ่า
มาโรดมาโรดมีพออยู่
yeah yeah
นี่จะมาขอเซลฟี่ขอลายเซ็นมัมมี่ก็ได้นะ
เชิญค่ะลายเซ็นจริงเหรออยากใครอยากได้มั่ง
มัมมี่ มัมมี่มาแค่สองวันนะวันที่หนึ่งวันที่สอง
ใช
เออ ขายเฉพาะกิจ
่
ขายเฉพาะงานนี้
ขายเฉพาะกิจ นี่เลยนะครับใครที่เป็นเอฟ
มาเลยมาเลย
ซี มัมมี่ต้องรีบมา
เร็วๆใครอยู่ใครอยู่นะ
มีคนบอกว่าเค้กน่ากินครับมัมมี่
อร่อยด้วย
จริงต้องมา
อร่อยมากไม่เชื่อถามน้องคนสวยเมื่อกี้
จริง อร่อยเลิศ
หมดแล้วหมดเลยเพราะมัมมี่ขนมาแค่นี้
ได้
ใช่
ใช่เพราะว่า
อะไรเขากินแล้วอะไรเขา
ขี้เกียจแบกเยอะ
มันมีเหนื่อย
แบบนี้เหนื่อย
อันนี้ซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ
อันนี้เก็บได้หลายวันด้วย
กลับไปโม้กันที่บ้านเลยว่าไปกระดองเบอร์มา
นี่ ขนมแสนอร่อยฝีมือเชฟกระดองเบอร์นะครับ
เออ
นี่เลยชิ้นใหญ่สาแก่ใจ ที่สำคัญราคาจับต้องได้ด้วยหลักสิบแค่นั้นเองอ่ะ
อ่าใช่
ใช
จริงๆนะคุณผู้ชมต้องรีบมานะครับ
รีบมารีบมาเจอกันค่ะ
เจอกันนะครับที่บูธของมัมมี่เทเรซ่าด้านนี
ขออยู่นะ
้ ครับผมป่าตอนนี้คนอื่นไปไหนหมดแล้ว
อันนู้นจะเป็นบูธพ่อค้าแซบเนาะ
ไหน เออ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในก่อนเริ่มงานถ้าเกิดใครมาก็สามารถเข้ามาได้เลยประตูเราเปิดประมาณสี่โมงนะจ๊ะแล้วก็มีนี่เลยเป็นบูธนงบูธน้ำนะครับถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเข้ามาในงานแล้วก็หายน้ำแล้วก็อยากทานอะไรแบบว่าพออิ่มๆ ก็มาได้ด้านนี้นะครับ สวัสดีจ้ะพี่ตี
พี่ติตี้พี่ติตี้คือใครคะ
เอ อ
เนี่ย คล้ายๆพี่ซากูลแล้วเขาก็จะคิดว่าคือติตี้จริง
นี่มีข้าวกงข้าวเกรียบด้วยนะทางด้านนี้ขนมจีบ นะครับ ยังไงใครอยู่ที่งานก็สามารถมากันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดหนึ่ง สองเก้าเก้าไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์ครับไม่ต้องพิมพ์กดลิงก์ด้านล่างไม่ต้องพิมพ์ครับไม่ต้องพิมพ์อันนี้บรรยากาศด้านนอกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเข้าแล้วเดี๋ยวประตูเปิดเปิดสี่โมงใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพี่ตรงตรงนี้จะเปิดสี่โมงแล้วก็
สี่โมง อีกยี่สิบนาที
ได้ครับ
อันนี้แฟนๆเริ่มมารอกันแล้วนะครับ นี่เป็นแฟนๆมารอกันแล้วยังไงเดี๋ยวรอสี่โมงเข้าด้านในมาได้นะครับ ซื้อบัตรด้านนี้นะครับสองร้อยบาทเข้าได้เลยนะครับอยู่ยาวๆไปจนถึงประมาณแบบเกือบตีหนึ่งนะครับยังไงมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวหิวภายในงานของเราเนี่ยก็มีแบบโอ้โหอาหารต่างๆนะครับมาบริการทุกท่านอยู่มาได้เลยนะครับบัตรราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็รีบมาได้เลยมีเพนนงเพนหน้าด้วย
หนูเรียงมาก็ได้แล้วบอกไหม
โอ้โห นี่
แล้วเดี๋ยวพี่มาดูแล้วจะได้แก้
เออ
อันนี้เพลงเรื่องเพลงหน้าเรืองแสงค่ะ
เพนแสง
ได้เดี๋ยวจะมาเพ้นนะครับ
ด้อมไหนด้อมไหนมานะจ๊ะ
ใช่
นี่ใครอยากโดดเด่นในปาร์ตี้ของเราก็อย่าลืมมาเพ้น
นี่มี มีเอ็นชื่อได้เลยนะคะ
เพ้นชื่ออิงฟ้าอิงรอด นี่เพ้นได้เลยหรือจะเป็นชื่อเราก็ได้
ใช่
ครับผม
เป็นรูปหน้า
มีมาลัยขายด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้โหอันนี้ครบวงจรมาก
นี่
ครบวงจรมาก
นวลแล้วนวล
ยังมีแต่งานไปไหน
และที่สำคัญบูธปลาร้าเราก็มีเหมือนกัน
ว่าให้ไปพูดอะไรสักอย่างอ่ะ
ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลย
ซื้อเลยนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาซื้อน้ำกันเยอะๆนะคะ
อ่าด้านนี้นะครับน้องโบนัสคนสวยของเรา
น้ำอะไรหรอ
ใช่มา
เธอเรายังไม่ได้บัตรของแน่นอน
ไปอยู่ไหนมาคะเนี่ย
อุ๊ย ตากระตุกเหมือนจะโชคจะดีค่ะวันเนี้ย
ยังไงวันนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวพี่รวยแล้วเนี่ยตอนนี้พี่ถูกรางวัลแล้ว
คุณพี่แซมบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าถูกรางวัลจะเลี้ยงขนม
ใช่อันนี้ก็นะครับเป็นสินค้าของแบรนด์นางงามแล้วก็มิสแกรนด์นะครับยังไงมาซื้อกันได้ นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศภายในงานของเราถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับเข้าไปเป็นไลฟ์กลุ่มปิดได้เลยสองเก้าเก้านะครับจะมีค่าบริการตามเครือข่ายถ้าเกิดบางบางท่านเนี่ยอาจจะจ่ายเป็นบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับหรือว่าเป็น wallet แล้วก็ขายโทรศัพท์ก็ได้จะมีค่าบริการที่แตกต่างกันนะครับ ยังไงใครถ้าเกิดไม่สะดวกมาวันนี้กดดูลิงก์ออนไลน์ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกมามาที่งานก็ได้ตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับ ที่บริเวณจุดจำหน่ายบัตรแล้วก็เข้างานได้เลยตั้งแต่สี่โมงนะครับ ประตูของเราเปิดตอนหกโมงโชว์เริ่มหนึ่งทุ่มจนถึงประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ ยังไงมาได้เลย ใช่ไหมหนูดี
ใช่ค่ะ พี่แชมป์
รอคิวอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะลูก
นี่เนาะนี่นะคะ ใครว่า ลูกครึ่งจะทานส้มตำปูปลาร้าไม่เป็นนี่ค่ะของชอบเลย อืม
อร่อยปะ
อร่อย
พี่แชมป์ชิมนะ
นี่ฝีมือมาริมานะ
ติดหวานนะไม่ติดหวาน
ของมันดีเออหวานไปดีเป็นน้ำปลาร้ามันค่อนข้างจะเค็มโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว
อืมปรุงรสมาแล้ว
แต่จริงๆแล้วอะไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยคือใส่แล้วมันรสมันกลมกล่อมมันนัว
ไม่ต้องเติมน้ำปลาไม่ต้องใส่
พี่พี่พี่ฟ้ากับพี่วัด confirm มาขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องอร่อยแน่นอนค่ะทุกคน
อืม
ประสบการณ์สั่งสมมาหลายปี
ล่าสุดบอกหวยในไลน์แล้ว <laughs> เห็นเลขแล้วฉันเสียใจเหลือเกิน
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
หวยมันออกทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกใช่ไหมคะ
ใช่ เอาเร็วครับ เร็วครับ อยากดู
พี่วัดนั่งกินลูกนิ้ว
กดลิงก์ด้านล่างครับ แล้วมันก็จะเข้าไปที่ในไลฟ์ปิดครับ แล้วก็ชำระเงินได้เลยครับ
ใช่
แล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยสะดวกเป็นชำระวิธีไหน
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆมาที่งานเลยที่โชว์ดีซีฮอลชั้นหกครับ บัตรราคาสองร้อยบาท ชมได้ในหนึ่งทุ่มยาวไปถึงเที่ยงคืนครึ่งเลย
ใช่ ที่จอดรถเพียบการเดินทางสะดวกมาก
เออ ไม่ร้อนด้วย
ใช่ ไม่ร้อนด้วยเข้ามาแอร์แบบฉ่ำ
อ่า
ดูหมอลำแบบไม่เอือด
แน่นอน แล้วก็เต้นกันได้มันเลย
อืม อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ดูดีมาปูปลาร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะผม
มาถลุง <laughs> ร้านพี่เขาจนหมดไง
เอาเผ็ด ค่ะ โยกเอวเบาๆ
เออ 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 พรีเซนเตอร์นะครับ
ไหน พี่แชมป์บ้างสิ
อย่า อย่าแกล้งกัน
อร่อย
น้ำปลาร้าพี่ฟ้า
I'm the first
อืม
งั้นจะร้องเพลงไหมคะ
บรรยากาศม้วนๆแบบนี้ต้องรีบมานะครับ ตอนนี้ฮอของเราจะเปิดแล้วตอนสี่โมงนะครับ บัตรราคาสองร้อยบาทมาได้เลยซื้อบัตรหน้างานได้เลยนะครับ แล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มต่างๆมากมายด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ส่งมากดลิงก์ด้านล่างเลยสองเก้าเก้านะครับ กดเร็วๆๆมาสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าครับสองเก้าเก้าพิมพ์เร็ว
อืม
ล่าสุดมีคนบอกหวยในไลฟ์
อืม
ออกหนึ่งหกหกหนึ่ง
ซื้ออะไรก็ไม่รู้ ซีรีส์ใหม่
นะครับ
โอ้ย อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
สมิ
แล้ววันนี้ใครมานะครับ ได้เจอน้องๆทั้งสิบคนแน่นอนนะครับสิบคน Miss Grand Thailand นะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะมีเป็นแบบโชว์พิเศษด้วย กดลิงก์ด้านล่างนี่เลยนะครับ สามารถชมย้อนหลังได้หนึ่งอาทิตย์นะครับสองเก้าเก้าพิมพ์มาเร็ว
พิมพ์มาค่ะ จะรออะไรอยู่คะทำไมไม่พิมพ์คะน้อง
ไม่พิมพ์กดลิงก์
กดลิงก์ไปเลย
เดี๋ยวคนเขาพิมพ์มากดลิงก์ด้านล่าง
แมน กดลิงก์ด้านล่าง เอฟบัตรมาดูแค่นั้นล่ะ
เออ
ซิบพูดเยอะซิบเว้าเยอะแล้วเด้อ เพราะว่าของมันของมวลของดีเนี่ยเขาบเว้ากันหลายดอกค่ะ
เออ อ่า
มาเลย แล้วสิได้เต็มเปี่ยมกับเต็มอิ่ม อาจจะมีความสุขกับบ้านแบบ unlimited ด้วยค่ะ ว้าวตรงนี้
ร้านนี้สงสัยร้านนี้สงสัยจะหมดก่อน เงินไม่เงินไม่ได้เก็บ
หมดก่อน เงินไม่ได้เก็บ ให้มิสแกรนด์กินหมด
น้ำปลาร้าเขาอร่อยจริง
มาเร็ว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  มาเร็วนะครับ อืม เขาแซบเนอะทำเป็นส้มตำก็ดี เอามาทำเป็นยำก็ได้
อืม จิ้มเลย
เออ นัว
นัว
อ้าวใครอยากมาม้วนๆแบบนี้มาเจอที่งานมาสองร้อยบาทนะครับ มาสองวันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นลิงก์สองเก้าเก้ารับชมหมอลำได้สองวันเลย แล้วก็ที่สำคัญพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามีแถมให้กับหลายรอบนะครับ แกนแฟนมีภาคกลางเออ
โอ้ เริ่มแล้วฤดูการ meeting
เออ มาอีกสองนางแล้ว ฮัลโหลบิวตี้มาลัย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้ำปลาร้าพี่ยิงซื้อยังคะ
มาลัยไปไหนมา
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมา
ไป แบบรองเท้ามาค่ะ
ไปไหนมา
ไม่ ทุกคนงงมาก น้องใส่ส้นสูงมาตั้งแต่ขึ้นเครื่อง
เออ
ยันมาตรงนี้มาที่นี่โดย
ไม่ไม่ส้นสูงใส่ผ้าใบ
โดยที่ไม่ได้ใส่รองเท้าแตะรองเท้าให้มันเลย หนูก็เลยเอารองเท้าแตะของหนูให้น้องแค่นั้นเองใส่ไหม
เออ
ใช่ น่ารักมาก
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
โนยิม
อะไรนี่หยิบหยิบน้ำปลาร้าให้หน่อย
เออ ลองดื่มมาลองชิมมาเนี่ย
อุ้ยน่ากิน
เออ
นี่
มาก
นัวนะ เอาเชิญชวนคนมาเที่ยวงานหน่อยมาลัย
มาลายชวนคนมาเที่ยวงาน
วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นงานพิเศษมากๆ จัดแบบอลังการยิ่งใหญ่มากนะ
ก็
เออ
คะ
พิเศษยังไงอะรอบที่ผ่านมามาลัยไม่ได้มา
ใช่รอบนี้มาอะไรมา
เรามาลัยต้องบินมาจากเชียงราย
แล้ว ยิ่ง แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือว่าเราพวกเราทุกคนนะคะ มีการแสดงหมดเลย
ทุกคน
อุ้ย
ทุกคน
จริงเหรอ
ทุกคน
จริง
ไม่รู้เลยเนี่ย
ทุกคน เอาจริงเหรอ
จริงหรือเปล่าพี่แชมป์
จริงหรือเปล่า มาลัยไปไหนมา
<laughs> แต่เราจะแต่เราจะไม่บอกว่าพี่แชมป์หยุดก่อน
อ่ะ
อ่า ถ้าทุกคนนะคะ อยากมาเจอพวกเราก็มาได้นะคะ บอกเลยว่าพวก
บัตรบัตรหน้างานยังขายไหมคะ
ใช่ขายค่ะ
ขายบัตรหน้างานสองร้อยบาทซื้อที่
สอง
สองร้อยบาท
เคาน์เตอร์ได้
ร้อย
เท่านั้นนะคะสองร้อยบาท
เลย ใช่
มาได้เลยไม่ต้องคิดเยอะค่ะทุกคน ยาวๆ ยันเที่ยงคืน จริง ๆยาวๆ
อ่า
ใครยังไม่มีอะไรกิน ในงานเรามีของขายของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช
ก็มาหาของกินกันได้
่ ใช่ครับ
หรือว่าใครบอกว่าอยากรีบมาจับจองพื้นที่อยากได้แบบที่ข้างหน้าเห็นพวกเราชัดก็รีบมากันนะคะ ทุกคนค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างที่
แล้ว
สนุกแน่นอนค่ะ
บอกว่า รอบเนี้ยต่างจากรอบที่แล้วว่าตรงที่ว่ารอบเนี้ย top สิบเราได้ขึ้นทุกคน
ใช
ว้าว
เนี่ยแห่ละมันมันเลยเป็นสิ่งที่ Amazing เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าพวกเราสิบคนรวมตัวกันนั่นหมายความว่า
ใช่ค่ะ อลังการมาก
ไม่ มันจะปวดหัวมันจะปวดหัว
so surprise บาบาบาปวด
มันจะปวดหัว มันจะ มันจะควบคุมบ่อยู่
ไม่นะคะทุกคนค่ะเราบอกเลยว่าอาหารที่เรามาขายเนี่ยก็คือว่ามีเยอะมากให้ทุกคนเลือกนะคะนี่ แล้วเราก็จะมีนี่เลย
ไอ้อะ
จุดเด่นของเราก็คือน้ำปลาร้าของพี่ฟ้านะคะ
ใช่ เดี๋ยวเรามีบูธน้ำปลาร้าอยู่ด้านนู้นด้วยเผื่อใคร
ใช
ว้า
อยากมาส่งมา
่
ว
ซื้อ
อุ้ยอันนั้นอะไรอะน้ำพริกนางงาม
ไปซื้อกันได้นะค
ได้
ใช่
ะ
ด้านนู้นเลย
ไหม อุ้ย
อ่าและที่สำคัญใครบอกว่ามาไม่ได้เรามีลิงก์นะครับไลฟ์ปิดอยู่ด้านล่างกดได้เลยสองเก้า
หอมเลยอะหอมทะลุแก้ว
ไม่อยู่ไลฟ์ปิดอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน
เก้า ไม่ใช่อยู่ด้านล่างนี้ไม่ได้ตรงนั้น
กดข้างล่างทุกคนค่ะไลฟ์ปิดอยู่ข้างล่าง
นี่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 
อ๋อ อยู่แค่ตรงนี้นะคะไลฟ์
อยู่แค่ตรงนี้
เท่าไหร่ครับพี่แชมป์
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าไลฟ์ปิด
ชมได้สองวัน
โอ
และที่สำคัญพรุ่งนี้เราแถมรอบ
้
grand fan meet ให้เผื่อบางคนบอกว่าไม่สะดวกมาดู grand fan meet รอบภาคกลาง เรามีให้ดูเลยพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ดีมาก ย้อนกลับไปดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ต้องพิมพ์มาครับ กดลิงก์ด้านล่าง
กดลิงก์กดลิงก์
กดเลยค่ะกดเลยค่ะง่ายมากแล้วทุก
กดลิงก์ด้านล่าง
ดูสิ
เร็วๆ
ขั้นตอน
ได้เท่า
นะครับ
นะคะจะมีบอกอยู่ข้าง
ไหร่แล้ว
อ่าใช่
ล่างในลิงก์เลย
กดกดลิงก์กดลิงก์ค่ะทุกคนกด
กดลิงก์ด้านล่างเลยครับ
กดเข้าไปเลยนะ
ลิงก์
เร็วๆเร็วเร็วเร็วปักหมุดอยู่เนี่ยครับ
คะ
นี่นี่นี่
กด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 เข้าไป
มา
กดบัตรไม่ได้ลองกดดูถ้าเกิดใครบอกไม่ได้ลองลอง
ตื่นเต้นมากเลย
refresh นะครับ Facebook แล้วก็เข้าใหม่
เข้าใหม่นะ
นะครับ แล้วก็ได้แน่นอน
เข้าใหม่ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
วิธีแก้ไม่
ทุกคนอยาก
นี่
มันอาจจะไม่ได้เป็นที่ระบบเราอาจจะเป็นที่เน็ตของคุณนะ
ให้ทุกคนมากันเยอะๆเฮ้ยแซว
อ่ะ นี่
แซวแซว
อร่อยอร่อยเลยมาริมา
อร่อยมาก อุ้ยขอชิมหน่อย
นัวเนาะ
มาริมาก็บอกไปที่หยุดแล้ว
ตำใหม่ก็ได้
อันนี้คือปลาร้าพี่ฟ้าใช่ไหมคะ
เออ
อืม
เลิศเออช่ำ
อุ้ย อุ้ย อร่อยไหมคะ
ฉ่ำมากค่ะทุกคน
เขาบอกหวยกันในไลน์แล้วว่าไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ
จริงเหรออ๋ออย่าง
เราทำก็ถูกเลย
อ๋ออย่าง
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนี่
อร่อยมาก
ฮะออกยัง
จริงเหรอ
ออกแล้วพี่วัด
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหรอ
หนึ่งหกแล้วก็ไออันต่อไอไอ
ปวดหัว
บนรางวัลที่หนึ่งกับสี่หนึ่งเจ็ดมั้งเห็นเขาพิมพ์บอก
สี่หนึ่งเจ็ด
พี่วัดพี่วัด
แล้วข้างล่างออกอะไร
หนึ่งหกอ่ะ
พี่วัดซื้อต้องเป็นสองร้อย
สี่หนึ่งเจ็ดเหรอ
พี่วัดซื้ออะไร
หนึ่งเก้า
นี่นี่หกหนึ่งพี่วัดหกหนึ่งนี่เขาบอกว่าเป็นเลขรถชาลอตที่นั่งที่ไปไหว้มา
ต้องโดนซื้อไว้
แล้วมีอะไรแล้วมีอะไรไหนลองดูที่สองตัวสามตัว
โอ๊ยมาดูก่อนมาดูก่อนวันนี้หวยออกเหรอ
เนี่ยครับ มีแต่สองเนี่ย สองแปดเจ็ดสองสี่สองศูนย์ศูนย์สองห้าสี่สองมีแต่สอง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งอีกอย่างเนี่ย
ออกอะไรบ้างอ่ะ
เจ็ด
อันบนออกสี่หนึ่งเจ็ดห้วย
หนูจะซื้อละ
หนูจะซื้อ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
เอาหวยออกแล้วเลิกเลย
หน่อยเลย
โอเค เราจะปิดไลฟ์กันเพียงเท่านี้เลย
จะร้องไห้
เราจะ
น้ำตาไหล
เราจะไปเช็ดน้ำตากันก่อนนะคะไม่เป็นไรก็บอกแล้วว่าเสียใจใช่ไหมหวยกิน
คุณต้อมเดี๋ยวลองกดดูใหม่นะครับลองดูลิงก์ดู
หวยกินแล้วต้องทำอะไรต้องมาจอย
มา มาเจอพวกเราค่ะที่เสียงอีสานนี้เลยกับมิสแก
มาจอยที่นี่
แมน
รนนะคะ
กับมิส
ครบสิบคน
เฮ้ย
ทุกคนนะ
ซื้อไปตั้งเกือบสองร้อยใบ
จะได้เห็นน้องนะเฮ้ยเธอจะมาร้องเพลงหรือเต้น
ไม่บอกฮะ ไม่บอกฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองปลอมเสียง
มาได้
ทำไมมาถูกปะเนี่ย
รางวัลที่ห้า
วันที่หนึ่งเหรอ
ทำไม
ฉันไม่ได้เลย ศูนย์เจ็ด ตอนแรกจะซื้อแล้ว
ไม่ใช่
หนึ่งร้อยบาท
นี่มันงวดไหนเธองวดที่แล้วศูนย์เจ็ด
งวดไหนเธอดูงวดผิดหรือเปล่าวาริมา
ใต้ดินไง
ไม่ใช่ไม่ใช่งวดนี้มันออกสี่หนึ่งเจ็ด บนสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็ล่างหกไอหกหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ม้วน
เราก็เก็บความเสี่ยงนี้ไว้นะคะมาเที่ยวงานอีสาน
เออ
ใช
ใช
นะคะให้เกิดควา
่
่
มสนุกสนานใช่
งวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้าสู้ใหม่
สู้ใหม่นะคะแต่งวดนี้เนี่ยต้องมาเสียงอีสานนะคะเพื่อผ่อนคลาย
ใช่สู้ใหม่ พี่สู้ไม่ไหวแล้วมะมาอะไรไปไรเลย พี่ทออะไรเนี่ย
<laughs> แขนอ่อนแรงเลยใช่ไหม
แขนอ่อนแรงมาก
ผมก็ซื้อไปงั้นแหละ
อ่ะโอ้ยเปิดเปิดเปิดกล้องหน้าเถอะ
กล้องหน้าได้เหรอ
ได้
นี่เหรอ
ซื้อเพราะอุดหนุน
ใช่แล้ว
ทุกคนนะ
ไอ้นี่เขาไงหงทอง
อืมสภาพพวกเราได้รางวัลที่ห้า
พี่วัดถูกไหมครับ
ถูกอะไรถูกแดก
ไม่ใส่นะสดหมดเลย
บอใส่ฟิลเตอร์
นี่ไง
ไม่เครื่องพี่ไม่มีฟิลเตอร์
กันเลยเหรอ บะหมี่ฟิลเตอร์เลย
หนึ่งเก้าร้อยแปดสิบสองใบเจ็ดเก้าร้อยแปดสิบสี่ใบ
ทุกคนค่ะ อ่ากินปลาร้าค่ะ
เกือบ เกือบนี่ไง
ใช่
กระดกกินกันไปเลย
มากินปลาร้าพี่ฟ้านะคะบอกเลย
พี่ซื้อเกือบสี่ร้อยใบอ่ะ
โอ้พี่วัด
ว่าอร่อยแน่นอนความหายก็คงหายเลย
หนึ่งเก้าร้อยกว่าใบ
เขาบอกว่าอะไร
ไม่ถูกหวยใช่ไหม
โอ้ย
เจ็ดเก้าร้อยกว่าใบ
บนสี่หนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งโอเค
เพื่อถูกสาม
โอเค
มันลงท้ายได้หนึ่งหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าอ่ะสามตัวหลังไม่มี
ไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้ซื้อ
บอกวิธีชำระเงินนะคะก็คือถ้ากดเข้าไปในลิงก์เนี่ย
หรอก
จะมีทุกอย่างบอกทั้งหมดนะคะการชำระเงินเรามีหลายรูปแบบมากเลยเอา
ใช่ ใช่ค่ะทั้งเครดิตทั้งบัญช
เอาที่คุณอืม
ไม่ถูกค่ะไม่ได้เลย
ี แล้วก็สาขาแกนมาก
มารีมาไม่ได้เลย
สามตัวหลังไม่มีเมื่อกี้เห็นแล้ว
ตามความสะดวกของ
เศร้าเลย
สามตัวหลังลงท้ายด้วยเก้าไม่มีเลยนะ
ทุกคนบอกว่า
มีไหม
ไม่มีเลยพี่วัดมันเป็น
ด้อมอิงหลอดถูกกันเยอะมาก
มันเป็นสองหมดเลยอ่ะ
เอ
อุ้ยเลิศ
เหรอ
อ
ไม่มีเลยเหรอ
มันไม่มีใช่ครับไม่มีเลยว่า
ตอนนี้ทุกคนวุ่นวายกับหวยไม่เป็นไรนะ
ไม่มีลงท้ายด้วยเก้าเลยเผื่อฟุก
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนะโถถูกหวยกินน่าเอ็นดู
เศร้าเลยครับ
ไป
นี่คุณนวัดซื้อไปประมาณสองร้อยใบ
ใช่
สองร้อยใบ
เนี่ยไม่ถูกเลยอ่ะ
เนี่ย ครับ
พี่นวัดเป็นไงคะ
อุ้ยเกือบแล้ว
นี่ไงฮะคุณ หนึ่งเก้าร้อยร้อยกี่ใบก็ไม่รู้แล้วเจ็ดเก้าร้อยกี่ใบเพราะฝันแท้
มา รวมกันเกือบสี่ร้อยใบคุณนวัดซื้อไว้
ทุกคนค่ะ
เกือบสี่ร้อยใบไม่โดนสักอันเลย
หงทอง
เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้องท้อแท้นะฮะ
เฮ้ย อย่าไปดูถูกอาจจะได้ก็ได้
อ่าไม่แน่จะได้รางวัลที่สอง
ใช่แล้วก็มาฟังเพลงเสียงไพเราะจากมิสแกรนด์นะคะ
ใช่
เออเป็นการปลอบ
เราจะได้มีความสุข
ลงให้เขาไปเลย
เป็นการปลอบใจ
ปลด ใช่แล้วก็เป็นการปลดปล่อย
ปลอบประโลมหัวใจของเรา
มันเพราะหรือเปล่านะ
ตอนนี้อิงฟ้าบอกว่าเข่าทรุดแล้วครับมาทือหวย
ข่าวสดด้วย
อยากกินยำจังเลยอะ
ที่ร้องเพลงไม่ไหวไม่ใช่ไม่สบายไม่ถูกหวย
เสียงแหบเลยใช่ไหมพี่แชมป์
ไม่มีเรี่ยวแรงเลยตอน
เราเลย อ้าวทุกคนมาเป็นกำลังใจ
นะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
กดเข้าลิงก์ให้หน่อยจะได้
ไม่รู้
เข้าลิง
แล้วทำไม
มีใจที่สู้ต่อ
ใช่ค่ะ
เออเราได้สู้กันต่อ
หน้างานมีคนเยอะมากนะคะทุกคนมากัน
จริง
ใช่
หน้างานคนเยอะแต่ว่าเรายังมีที่พอสำหรับทุกคนแน่นอนเพราะว่าฮ
เร็วๆ
แน่นอน
อเราใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
อา
ฮอเราให่ญ่มากแล้วก็ทุกคนขาไม่ต้องเป็นกังวลเลยข้างในเราแบบว่าแอร์เย็นฉ่ำ
บัตรหน้างานสองร้อยบาทเองเธอ
สองร้อย
อู้ถูก
แล้วของคือขายแบบ
มาก เยอะมาก
เต็ม
เต็มจริง
จริงๆมาได้อยู่
จริง ใช
ๆอยู่นานๆ
ยาวนานๆไม่มีเว่ลาจำกัด
ยันเที่ยงคืนทุกคนอยู่กันยาวๆนะคะ
ก็ได้ ใช่ค่ะแล้วก็เจอกับพวกเราแล้วค่ะเซลฟี่ก็ได้อ่า
ใช่ อ่ามีแต่คนบอกไม่ถูกหวยเครียด
เครียดเลยเหรอ
เครียด
<laughs> เอานะครับความเครียดเราต้องทิ้งไปเรามาสร้างความสุขกันต่อ
ใช่ มาขายเครียดกันเลย
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
เออ เออเออ เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
โอเคไม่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 มีอะไรไม่มี
ปวด
ไม่มี
อะไร
หัว
อะไรไม่มีอะไร
หวยยังออกไม่หมดเลยยังไม่เสร็จ
ออกหมดแล้วพี่วัด
รางวัลที่หนึ่งออกยัง
ออกหมดออกแล้วสี่หนึ่งเจ็ด เนี่ยครับ
อ๋อเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
ไอ้ทำไมศูนย์ศูนย์มาบ่อยจังศูนย์ศูนย์สอง
ก็พี่ว่าต้องไปลุ้นตัวหน้า
แล้วหกหนึ่งคือรถที่ชาลอตนั่ง
ถ้าตัวหลังลุ้นไม่ได้ก็ลุ้นตัวหน้า
เยอะมากเลยเดี๋ยวเขาตอบมาให้หน่อย เกือบสี่ร้อยใบใคร
น้ำตาไหล
โอ้สองแปดเจ็ดสองสี่สอง
จะตรวจ
เอออ่ะทุกคนอย่าลืมนะครับ
เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
บัตรเครดิตสองเก้าเก้าใช่ไหมครับได้ลองดูทุกคนเพราะว่า เครือข่ายแต่ละคนเนี่ยค่าบริการมันไม่เท่ากันยังไงลองดูนะครับ ใช่ครับผมอิงฟ้าบอกว่า <laughs> ไม่ถูกหวย
มีถูกบ้างไหมครับ ขี้เกียจตรวจไง
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขามันจะ
ใช้ใช้
อ่
ระบบ
ถาม
อ๋อ
า ยังไงมากันเยอะๆนะครับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยหลังจากที่ไม่ถูกสลากกินแบ่งนะครับ ยังไงมากันได้
รวบ
กินรวบเลยครับตอนนี้ สองเก้าเก้า ปัก กดมาเลย ตอนนี้น้องๆแยกย้ายไปแต่งหน้ากันแล้วนะครับอดใจรอสักนิดนึงสำหรับใครที่มางานนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศกันอีก ตอนนี้อย่าลืมกดเข้าลิงก์กันก่อน กดเข้าลิงก์กันได้นะครับ สองเก้าเก้านะครับค่าบริการก็แล้วแต่เครือข่ายนะครับยังไงก็ นะครับกดเข้ามาเลย เอาละครับตอนนี้ประตูจะเปิดแล้วอดใจรอนิดนึงนะครับบัตรซื้อตรงด้านนี้ได้นะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดเข้าลิงก์มากันนะครับแล้วก็มาร่วมงานกันได้นะครับตั้งแต่ช่วงเวลานี้นะครับยาวไปเลยจนถึงประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆครับ มากันได้นะครับกับงาน Miss Grand X เสียงอีสาน มาได้เลยนะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างได้ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆแยกย้ายไปแต่งหน้า เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดูบรรยากาศอีกนะครับ ว่าบรรยากาศงานของเราจะม่วนแค่ไหนนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่เสร็จงานรีบมาได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกมาม่วนกันกับ Miss Grand X เสียงอีสานนะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน